สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Roblox เกม Fisch นั่นเองนะ ซึ่งในเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เนี่ยได้มีกิจกรรมมินิอัปเดตเข้ามานะ มาผมจะสอนทำนะว่าเราต้องทำภารกิจอะไรกันบ้างนะ เริ่มต้นจากเพื่อนๆจะต้องมาอยู่ในเกาะฮาโลวีนนั่นเองนะ อีเวนต์ฮาโลวีนครับ นี่เนาะ ใช้อีเวนต์กระจกวาร์ปมาเลยนะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องมาพูดคุยกับ Pumpkin King นะ หรือว่าราชาฟักทองนั่นเองนะครับ พูดคุยไปเลยนะ แล้วเขาก็จะให้ภารกิจเรามา เริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องไปเก็บฟักทองทั้งหมดสามลูกก่อนนะ ไปได้เลย ในการเก็บฟักทองเนี่ยเราจะต้องไปที่สวนฟักทองกันก่อนนะ สวนฟักทองเนี่ยจะอยู่ตรงบ้านสีม่วงตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาในซอยนะ เดินตามทางมาเลยนะ เก็บฟักทองลูกไหนก็ได้เนาะ อ่า ลูกนี้แล้วกันนะ หนึ่งลูก สองลูก แล้วก็สามลูกนะ หลังจากที่เราเก็บฟักทองสามลูกแล้วเนี่ย มันจะขึ้นข้อความแบบนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ต่อนะ กดเพื่อเปลี่ยนรูปร่างฟักทองนั่นเองครับ เราจะต้องนำฟักทองเปล่าเนี่ย ฟักทองเปล่าแบบเนี้ย มาแกะสลักให้เป็นรูปหน้าฮาโลวีนแบบนี้ โดยการมาที่ร้านค้าฟักทองแล้วก็กดตัว E ไปสามครั้งนะ ผมจะเริ่มกดนะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งที่สามครับ มันจะมีข้อความขึ้นนะ สังเกตดีๆนะเรียบร้อย หลังจากที่เราแกะสลักฟักทองครบสามครั้งเนี่ย ให้กลับไปหา Pumpkin King เหมือนเดิมนะ เดินตามทางไปเลยนะ กลับไปหา Pumpkin King เหมือนเดิม quest ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ โอเค พูดคุยต่อ หลังจากที่เราพูดคุยกับ Pumpkin King เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะให้เราไปหา เอ็น พี ซี ทั้งหมดสามเกาะด้วยกันนะสามเกาะด้วยกันครับ ผมจะเริ่มจากเกาะแรกเลยเนาะ เกาะแรกเนี่ยจะเป็นเกาะมูสวูดนะ นี่แหละ อยู่ตรงนี้เลย กดครับ ใช้เวลานิดหนึ่งนะ คนที่หนึ่ง จึงเรียบร้อย เราจะไปหา เอ็น พี ซี คนที่สองนะ เอ็น พี ซี คนที่สอง ผมจะไปอะไรที่มันใกล้ๆก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอไปซันสโตนก่อนแล้วกันนะ คนที่สองเนี่ยจะอยู่ที่เกาะซันสโตนนะ นี่ไงผมเจอแล้ว เดินเข้าไปเลยฮะ ขับเรือไปขับเรือไป เข้าไปใกล้ๆฮะ จึง พูดคุย แล้วก็กดตัว E ค้างนะ ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งฮะ เรียบร้อยตอนนี้ผมพูดคุยไปแล้วนะสองคนนะ เหลือคนสุดท้าย คนสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่เกาะลอสซิสเบย์นะ เกาะก็ไม่ได้อยู่ห่างกันมากนะครับ ใกล้ๆแค่นี้เอง ลอสลิส ลอตลิสลอต เกาะที่สามเนี่ยจะอยู่ที่ลอตลิสเบย์นะครับ นี่ไงผมเจอแล้ว หาไม่ได้ยากเลยเนาะ เดินขึ้นฝั่งมาก็เจอแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้ภารกิจเราเสร็จแล้วนะ รู้สึกว่าเราจะได้ของอะไรมันสักอย่างเนี่ยเป็น rune tear นะฮะ rework เนาะ โอเคครับ หลังจากนี้เราก็กลับไปเหมือนเดิมนะ จึง หลังจากนั้นก็กลับมาพูดคุยกับ Pumpkin King อีกรอบหนึ่งนะ ภารกิจเราหายไปแล้วหรือยัง เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราส่งภารกิจไปแล้วเนี่ย เราจะได้ของรางวัลมานะ จะเป็นรองเท้านะฮะ เดี๋ยวผมขอพิมพ์ซะหน่อยนะ J A C K นี่ไงผมเจอแล้ว เป็นรองเท้าใหม่นะ ลองใส่ดูฮะ สวยหรือเปล่า จึง เอ้ย สวยอยู่นะ จะเป็นรองเท้าสีเหลืองนะครับ ดูเอฟเฟกต์การวิ่งซะหน่อยอะ โอ้ สวยดี สวยดีครับ ผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์นะ ถ้าทุกคนเปิดเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะมีแสงสีเหลืองนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดเนาะ สวยดีครับ แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะ เออ ใช้ได้เลยฮะ ใช้ได้ใช้ได้ นี่คือของรางวัลที่หนึ่งเนาะ ส่วนของรางวัลชิ้นที่สองเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเรือฟรีนะฮะ เราจะมาดูกันซะหน่อย เรือฟรีหน้าตาเป็นแบบไหนนะ ถ้าเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนก็จะเป็นพวกฟักทองนะ เรือฟรี เรือฟรี อยู่ไหนเนาะ นี่ไงฮะ ผมเจอแล้วเนาะ Classic Pumpkin ความเร็วจะอยู่ที่โอ้เท่าไหร่เนี่ย โอ้น้อยมากเลยนะ ลองดูอะจึ๊บ speed นะ มาแล้วครับ Classic Pumpkin นะ อันนี้คือเรือฟรีเนาะ ก็แค่แกะสลักฟักทองแล้วก็ได้แล้ว นี่น่ารักด้วยนะ ความเร็วจะอยู่ที่ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่ว่ามันช้าอยู่นะ เลี้ยวบังคับซ้ายขวาก็ค่อนข้างยากนะครับ เออ เดี๋ยวยากไปหน่อยเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเรือ Classic Pumpkin เนาะ เรือฟรีที่เราได้ เรือฟรีที่เราได้จากการทำภารกิจผ่านได้หนึ่งนะ ไปกลับไปเหมือนเดิมฮะ เรามาภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่านะ เหมือนเดิมนะฮะ เราจะต้องกลับมาพูดคุยกับ Pumpkin King เขาจะมี challenge ใหม่ให้เรานะ กดไปได้เลยฮะ เขาต้องการปลาห้าตัวนะ Fish Fight ฮะ แต่ว่าต้องติด mutation ด้วยนะ ติดเป็น spooking อะไรนี่ผมอ่านไม่ทัน โอเคฮะ ก็คือเขาต้องการปลาห้าตัวที่มันติดสถานะของอีเวนต์นี้นั่นเองนะ ซึ่งมันหาได้จากไหนใช่ไหมฮะ ไม่ได้ยากเลยเนาะ ก็ต้องใช้เบ็ด spooking นั่นเองฮะ spook นี่ฮะ เราต้องใช้เบ็ดนี้เนาะ เบ็ด Spooking Rod ในการตกนะครับ ส่วนเบ็ด Spooking วิธีหาก็คือเราจะต้องทำอีเวนต์แม่มดนะ เนี่ย เราจะต้องเอาเราจะต้องนำถุงแม่มดเนี่ยมาใส่แล้วก็จะ random ได้เบ็ดตัวนี้นั่นเองนะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยใช้ถุงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ถุงในการได้เบ็ดนะครับ มันไม่ได้ยากเลยเนาะ นำถุงมาให้แม่มด แล้วเราก็จะได้เบ็ด Spooking นะ โอเค ไปตกปลากันดีกว่านะ เป้าหมายของเราคือตกปลากันดีกว่านะ เป้าหมายของเราก็คือการตามหาปลาให้ตัวที่ให้มันติด mutation ที่เราต้องการนั่นเองนะ ปุ๊บ ลุยไปเลยฮะ Spooking Rod นะ ไม่ได้ตกยากนะ เบ็ดมันก็มี passive ของมันอยู่อะ ดูว่าปลานิ่งมากเลย จึงติดไหม อันนี้ไม่ติดนะ เราตกไปเรื่อยๆนะ ตกได้ที่หน้าหาดเนี่ยแหละ มันตกได้สองที่นะคุณผู้ชม ตกได้ที่หน้าท่าเรือหรือว่าตกได้ที่บ่ออีเวนต์ห้าสีก็ได้เหมือนกันนะ เนี่ย ติดแล้วเนาะ อีเวนต์มาหนึ่งตัว เก็บให้มันครบห้านะ จึง อันนี้ไม่ติดนะ เป็น pumpkin เฉยๆ เมื่อกี้ผมอ่านหน้าจอไม่ทันนะครับ ตอนที่ผมตกไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเราตกครบห้าตัวปุ๊บเนี่ย ภารกิจมันจะแจ้งเตือนตรงหน้าจอตรงกลางเราแบบนี้เนาะ เป็นข้อความจาก Pumpkin King นั่นเองนะ ตอนนี้ผมก็ตกครบแล้วล่ะ Let's go ฮะ ตกไปไปฮะ ผมตกไม่เกินไม่เกินห้านาทีเลยนะ Let's go let's go let's go หลังจากที่เราตกปลาอะไรก็ได้ให้มันติด mutate ห้าตัวเหมือนเดิมก็กลับมาพูดคุยฮะ พูดคุยกับ Pumpkin King ซะหน่อยนะ มันช่างง่ายเหลือเกินครับภารกิจนี้เรียบร้อย เรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมได้ของรางวัลมาแล้ว จะเป็น Ghost Glider แล้วก็ Bat Glider แล้วก็จะเป็น Halloween นะ รู้สึกว่าจะมีอยู่สองอย่างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก Bat Glider นะฮะ B A T Bat นี่ไงผมได้มาแล้ว Bat Glider นี่จะเป็น Advanced ใหม่นะครับ เอ้ย มันจะเป็น Glider ใหม่เนาะ Glider รูปค้างคาวนะฮะ ลองดูสักหน่อยนะ จิ้วอุ้ยเท่มากเลยอะ ปีกดำๆอะ เท่ดีเท่เท่ดีเท่ดีเท่ดี ผมชอบนะ เดี๋ยวว่า มันดูเรียบง่ายอะ คลาสสิกดีนะ ความเร็วก็โอเคนะ เออ ใช้ได้ครับ Bat Glider นะ รูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้ ปีกดำๆเล็กๆอะ ความเร็วใช้ได้เลยนะ เร็วพอๆกับ Elite Glider หรือว่า Advanced Glider เลยครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ส่วนของฟรีที่ที่สองเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเรือนะ ถ้าผมมองไม่ผิดใช่ไหม เรือเรือเรือนี่ไงผมเจอแล้วนะ Ghost Deer เหรอ ดูซะหน่อยสิ โอ้ย เท่มากเลยอ่ะ มันเหมือน เนี่ยมันมีออร่าผมชอบมากเลย แล้วผมจะขึ้น <laughs> แล้วผมจะขึ้นยังไงวะ โอ้โห เท่ โอ้โหเรือใหม่โคตรเท่นะคุณผู้ชม ผมชอบมากเลยอ่ะ ดีไซน์มันดีเลยอ่ะ มันจะเป็นเหมือนฮาโลวีนเนาะ อันนี้จะเป็นเหมือนลูกหิมะใช่ไหมลูกหิมะโอ้ยเร็วอยู่นะเร็วอยู่เร็วอยู่อะ ลูกหิมะมีเขาปีศาจแล้วก็ไฟสีน้ำเงินเนี่ยเออเท่มากเลยว่ะ ดูความเร็วหน่อยสิ Let's go เนี่ยเอฟเฟกต์สวยนะ เลี้ยวก็ไม่ได้ยากนะครับ โอ้ยเท่อย่างนี้ สงสัยต่อจากนี้ผมจะใช้เรือลำนี้เป็นเรือประจำแล้วล่ะมั้ง เออดีอะความเร็วสูงสุด max ที่ สองร้อย นะฮะ สองร้อย speed เนาะ เท่ด้วย โอเคครับ ของรางวัลก็ประมาณนี้เนาะ เออ ของฟรีอีเวนต์นะ